บายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้ก็พบเจอกับหมอแตงเป็นประจำนะครับ ทางช่อง YouTube หมอแตงบ้านราช ใครที่สนใจสมุนไพรเรื่องการปฏิบัติตัวดูแลสุขภาพด้วยหลักการสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนขอให้เราชิมดูแล้วมีรส รสอะไรบ้างฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยวขมเมาเผ็ดร้อนแล้วก็จืดเย็นพวกนี้ถ้ากินเข้าไปแล้ว รู้ว่ามีรสพวกนี้แสดงว่าเป็นยาได้ทั้งหมด วันนี้หมอแตงมายืนอยู่ที่นี่ก็ มาเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักกันเยอะในสังคม ในเรื่องของสมุนไพรนะครับ ทีนี้เป็นต้นอะไรมาดูกันใกล้ๆนะครับ เข้ามาก็จะเห็นดอกอย่างนี้สังเกตดู ดอกก็จะสีเหลืองสวยงาม อพอดอกบานดอกก็จะเป็นลูกเป็นเมล็ดเอาไว้เพาะพันธุ์ได้นะครับ ทีนี้มาดูใบ ใบก็จะออกสีเหลือง แก่มาจะเป็นสีเหลืองแต่ยังไม่แห้งไม่ร่วงนะครับ ทีนี้ขอบใบก็จะเป็นฟันเลื่อยหยักๆฟันเลื่อย ออกจะหยักๆข้างหลังใบก็จะเป็นขาวๆเนียนๆอยู่ ก็ดูมาอย่างนี้นะครับลำต้นก็จะ เป็น
ลูกลูกดูลูก
อันนี้ดอกมันจะมาดูลูกที่เฉยๆลำต้นก็ จะเป็น เกล็ดเหมือนกิ้งก่าเราลูบไปอย่างเงี้ยจะเหมือนกิ้งก่า สากๆมือนะครับ ดูลำต้นก็จะเป็นจุดลาย ทีนี้ต้นนี้เขาเรียกว่า กำลังช้างสาร กำลังช้างสารเขาก็เรียกจะมีสองสองพันนะครับ พันหนึ่งจะใบยาวแล้วก็ เปลือกนอกจะเป็นเหมือนต้นพอกซึ่งเปลือกนอกจะหนาๆแต่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ กำลังช้างสารตัวผู้ก็ให้คุณเหมือนกัน ลักษณะ แบบนี้ถ้าไปเจอก็รู้ดูไว้นะครับถ้าเกิดเราเราไปเจอปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเออนี่แหละชื่อนี้สรรพคุณแบบนี้ บำรุงเลือดบำรุงร่างกายบำรุงกำลัง เขามักจะเอาไปนิยมไปดองเหล้า เพื่อจะให้พละกำลังแข็งแรงปึงปังนะครับกำลังช้างสารนี่ฟังชื่อก็ดูน่ารู้แล้วว่า ดีขึ้นนะครับ กินเข้าไปแล้วก็จะให้กำลังได้ดีเอาละครับ เรามาดูให้ชัดขึ้นนิดนึงถ้าใบร่วงมากๆก็จะเป็นอย่างนี้ ปลูกไว้นะครับเป็นไม้มงคล ช้างน้าว ภาษาอีสานเรียกว่าน้าวก็คือโน้ม ถ้าใครมีปลูกไว้ที่บ้านติดบ้านติดเรือนไว้โบราณเขาก็จะเชื่อว่าจะโน้มอะไรสิ่งดีๆเข้ามาหาชีวิตเรา อย่างเช่นเงินทองทรัพย์สิน บ้านไร่นาที่สวนที่กินอะไรต่างๆเขาก็จะให้คุณทางด้านนี้ นะครับ สำหรับถ้าจะเอาไปใช้เป็นยาก็ตัดเอา ตัดเอากิ่งนะครับกิ่งเล็กๆพวกนี้ใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องตัดต้นก็ตัดกิ่ง ไปต้มเป็นน้ำชากินทุกเช้าทุกเย็นเราก็จะให้บำรุงเลือดถ้าเลือดเราดีสุขภาพเราก็จะดีไปด้วย ทุกวันนี้คนก็จะสอดแสวงหาในเรื่องของสมุนไพรที่บำรุงร่างกายบำรุงกำลังนี่แหละพอดีมาเจอต้นแบบนี้ก็คือถ้าดูลักษณะดูรูปร่างเป็นแล้วไปเจอในป่า ก็แบบนี้ก็เรียกว่า กำลังช้างสารถ้าใครอยากดูใครอยากสนใจหรือว่า หาดูง่ายๆตรงนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าวัดภูพร้าว ภูพร้าวก็อยู่อยู่ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบล ที่เป็นวัดเรืองแสงในประเทศไทยเรานี่แหละแล้วก็กดดูวัดภูพร้าวตาม Google เข้ามาเลย มาดูได้ที่นี่นะครับ ช่วงนี้แต่ว่าหน้านี้หน้าต่อไปเขาก็จะออกลูกออกเลยแล้วเอานะครับสำหรับเรา ใช้ประโยชน์เป็นแล้วอย่างเช่นตัดเอาไปต้มกิน กินแล้วก็ให้ถึกวันถึกยาช่วงให้เช้าได้พี่น้อง